ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุนและจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ จัดมาให้เหมือนเดิมสองคู่หน้าช่องครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ สมัครเข้ามาสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งแหละท่านจะได้ฟังเลยมวยหูครับฟรีๆครับสามยกห้ายกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยครับและท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบชี้ไก่เดือยใต้นะครับแล้วก็ชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของพวกผมนะครับตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบครับมีตัวเลือกในการลงทุนที่หลากหลายมันได้เปรียบเสมอครับวันไหนซวยๆมวยตายนี่ก็ยังบวกวัวชนนะครับ แล้วก็ตกดึกมาก็พาบวกบอลดึกนะครับสำหรับชี้มวยชอบชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับครบจบที่เดียวครับที่นี่ที่เดียว ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับชี้มวยชอบการันตีเลยนะครับและท่านจะได้สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับการันตีจากชี้มวยชอบเลยสำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับทางเพจ Facebook ครับชี้มวยชอบ by God นะ ผมจะลงแนวทางข้อมูลมวยไว้ที่หน้าเพจนะครับและถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ติดตามกันอยู่นะครับ ข้อมูลมวยของผมเนี่ยถ้าสวนสวนแล้วได้ผมยินดีด้วยนะครับสวนสวนแล้วเสียผมเป็นกำลังใจให้นะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะมีได้มีโดนครับของมันโดนกันได้นะครับไม่มีเทวดาที่ไหนหรอกครับที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวครับแต่แนวทางมวยพวกผมเนี่ยเข้าตัวถูกนี่ก็ออกตัวบังแต่งกินแบ่งกินสองข้างได้เสมอครับพวกผมชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับพวกผมมันสายลุยนะครับไม่ใช่สายซุยสำหรับวันนี้ครับไปกันที่คู่รองน้องคู่เอกศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการครับข้อมูลมวยหกคู่ที่เหลือนะครับก็ใต้คลิปผมได้เลยนะไปกันที่คู่รองครับคู่รองเมืองลาวเกียรติธงยศจะพบกับออมสินพอพัชรวาทนะครับไปดูกันที่ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศครับอายุยี่สิบหกปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะเป็นคนสปปลาวครับเพื่อนบ้านจากฝั่งซ้ายนะครับวันนี้ชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้มวยบูครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะครับวันนี้ลดไป สองจุดสี่ ปอนด์ถือว่าลดเยอะนะครับ สไตล์การชกของเมืองลาวเนี่ยเป็นมวยบูครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกครับเพศแบบว่าต่อยท้องต่อยหน้าหนักแรงครับตัวนี้กล้าแลกกล้าสวนนะครับมีโดนมีลงเหมือนกันครับ สวนเขาได้โดนเขาก็ลงได้เหมือนกันครับสำหรับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้ให้เจ้าสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพันธมิตรมานะครับ เอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้าออมสินพอพัชรวาทนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเลยส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเป็นคนอำเภออมก๋อยครับจังหวัดเชียงใหม่นะชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบไฟครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้นี่หน้าบ้านนี่รับจ้างตีเข่าเลยนะครับ ซ้อมที่ค่ายโรงเรียนกีฬาจังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้ลดไป ศูนย์จุดสาม ปอนด์สบายๆครับสำหรับออมสินนะครับสไตล์การชกของออมสินเนี่ยเป็นมวยเข่าเข่าในเหนียวแน่นครับ แทงดีแทงดื้อแทงตื้อบูดุดันอันตรายเลยนะครับปลายๆนี่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับต้องออมสินพอพัชรวาทนะครับ เอาละไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของออมสินนะครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปเสมอให้สู้ศึก ที ซี มวยไทยนะครับ ไฟนั้นก็ชูใครก็ได้ครับแต่กรรมการชูสองข้างนะครับก็พลาดกันไปนะครับสองข้างก็ไม่ชอบสิ่งนี้เท่าไหร่นะครับเอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่หนึ่งนะครับคู่รองน้องคู่เอกคู่นี้นะครับผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าออมสินพอพัชรวาทนะครับเข้ารองออมสินก่อนเลยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเมืองลาวเกียรติธงยศเนี่ย เดินอัดเดินแรกเดินบวกแน่นอนครับถ้าออมสินไม่หล่นไม่ร่วงนะครับยกสี่เจอกันครับสำหรับวันนี้นะครับเข้าไปที่ทางด้านเจ้าออมสินพอพัชรวาทนะครับยกสี่รู้เรื่องเลยครับ เราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้นะครับคู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้ศิวกรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะพบกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าศิวกรกันก่อนเลยครับศิวกรตัวนี้ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเป็นคนจังหวัดสตูลครับชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยนะครับดักเตะดักแทงดักเสียบหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย ไอ คิว มวยดีครับวันนี้ลดไป หนึ่งจุดสอง ปอนด์นะครับซ้อมที่ค่าย พี เค นะครับวันนี้ พี เค ส่งเข้าประกวดหนึ่งคนนะครับสำหรับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับ สถิติการชกไฟล่าสุดนะครับของเจ้าศิวกร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยก็ไปแพ้คมอาวุธ เอฟ เอ Group มาในศึก onelumpinee นะครับเอาละเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้า กฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากฤษณะตัวนี้ครับสูงชะลูตูดปอดยอดขุนพลเลยนะครับมวยช่องของผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับอายุยี่สิบสี่ปีนะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เข่าในเหนียวแน่นครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยเรียกว่านอกในชายาครับนอกได้ในมีนะครับสไตล์การชกของเจ้ากฤษณะเนี่ยบูเตะขาเจาะยางขว้างเรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลย ไล่แขนดีครับเก๋าเกมนะครับ เคลื่อนไหวที่ใต้อยู่หลายไฟแล้วนะครับสำหรับเจ้ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยเนี่ยไฟล่าสุดของกฤษณะนะครับก็ไป ชนะคะแนนเจ้าลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยในศึก onelumpinee นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าผ่านเวที onelumpinee มาทั้งคู่เลยนะครับเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่สองหน้าช่องครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับเข้ารองกฤษณะก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามตามธรรมดาครับมวยฝีมือถ้ากฤษณะคีบคอติดนะครับคิดตังได้เลยนะสำหรับศิวกรเนี่ยมวยดีครับทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านกฤษณะนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยแล้วครับคู่รองครับรองไปที่ทางด้านเจ้าออมสินพอพัชรวาทนะครับสองคู่นะครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบังนะครับไม่มีเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกตัวแม่นทุกวันแน่นอนครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับพวกผมเนี่ยออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังในออกตังแน่นอนฝากไว้ด้วยครับหากนะผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับพวกผมขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับสมัครเข้ามาสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งแหละท่านจะได้ฟังเลยมวยหูครับฟรีๆสามยกห้ายกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยครับข้อมูลดีมีชัยไปก่อครึ่งครับแต่ก็ของมันโดนกันได้นะครับเข้าตัวถูกนี่ก็อย่าลืมออกตัวบังครับอย่าแช่อย่าฝังนะครับถ้าแช่ถ้าฝังได้ควักตังแน่นอนด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับเสื้อสวยๆยังมียังพอมีเหลือนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยชี้มวยชอบ วี หนึ่ง นะเสื้อ เกรดไมโครพรีเมียมเลยครับจัดให้สมาชิกท่านใดที่สนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปรับเสื้อสวยๆจากชี้มวยชอบได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีครับ